ไม่เห็นแก่ตัว โดยหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เรื่องความเห็นแก่ตัวนี้ อาตมาพูดอยู่บ่อยๆ พูดอะไรก็มักจะวนไปสู่เรื่องนั้นๆ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นฐานของสิ่งทั้งหลาย ทั้งด้านดีและด้านเสีย ถ้าพูดในด้านเสียแล้ว ความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ ความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ เป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะทำคนให้คิดผิดไป ให้พูดผิดไป ให้กระทำอะไรอะไรไปในทางที่ผิด ที่เสียหาย ก็เพราะฐานที่มีความเห็นแก่ตัว เกิดขึ้นก่อน แต่ถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัว มีความเห็นในด้านธรรมะจริงแล้ว เรื่องผิดมันก็คงจะไม่เกิด เพราะธรรมะนั้นจะช่วยให้เกิดความคิดนึกที่ถูกที่ชอบ ตรงตามเป้าหมาย แต่พอมีตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ความคิดที่ผิดเกิดตามขึ้นมา ตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ เช่นนายกนี้เป็นอยู่กับใครคนหนึ่ง แล้วคนคนนั้นไปกระทำอะไรเข้าสักอย่างหนึ่ง ซึ่งคนส่วนมากเขาก็เห็นว่ามันไม่ถูก ไม่เหมาะ ไม่ควรด้วยประการต่างๆ แต่ว่านายกไม่ได้คิดเช่นนั้น ไม่ได้มองเห็นในรูปเช่นนั้น กลับพูดว่า ท่านผู้นั้นเป็นคนที่ดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ เช่นนายกได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนนั้นในเรื่องต่างๆนานา เจ็บไข้ได้ป่วย ที่เขาช่วยรักษามารดาตาย เขาช่วยทำศพให้ หรือว่ามีความทุกข์ ความเดือดร้อน ก็วิ่งไปหาให้ความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆนั้น เป็นเครื่องมัดจิตใจนายก่อ ให้มีความรัก ความเคารพต่อบุคคลนั้น แต่ไม่ได้คิดไปถึงว่า สิ่งที่เราได้ มันเป็นเรื่องของปัจเจกชน หรือเป็นเรื่องของมหาชน คิดแต่เพียงประการเดียวว่า เขาดีต่อฉันอย่างนั้น ดีต่อฉันอย่างนี้ ส่วนที่เขากระทำลงไป ในเรื่องที่เป็นความผิด ความเสียหายนั้น กลับมองไม่เห็น ทำไมจึงมองไม่เห็น ก็เพราะว่า อคติเข้าครอบงำใจ อคติ คือความลำเอียง เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ คือความลำเอียงเพราะรัก เรียกว่า ฉันทาคติ ความลำเอียงเพราะชัง เรียกว่า โทสาคติ ความลำเอียงเพราะกลัว เรียกว่า ภยาคติ ความลำเอียงเพราะเขา เรียกว่า โมหาคติ คติสี่ประการนี้ ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นในใจของบุคคลใดแล้ว ทำให้บุคคลนั้น ต้องตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ทำไมจึงต้องตกต่ำ เพราะว่าความคิดมันผิด การพูดผิด การกระทำผิด การคบหาสมาคม ก็จะพลอยผิดพลอยเสียไปด้วย เพราะอาศัยคติสี่นี้ เป็นฐานอยู่ในใจ เรื่องอื่นที่มันจะเกิดขึ้นมา ก็จะเอียงไปตามอคติที่มีอยู่ เช่น เรามีความรัก เราก็มองคนไปในแง่ดี มีประโยชน์แก่ตน ใครมาบอกว่าไม่ดีนั้น ไม่ยอมรับ สมมติว่า ชายหนุ่มหญิงสาว มีความรักกัน หญิงสาวที่มีความรักชายหนุ่ม แต่ว่า คุณพ่อคุณแม่ มองแล้วเห็นว่า มันไม่ได้ความ ไอ้เจ้าหนุ่มคนนั้น เป็นคนหยิบโยง ไม่เอางานเอาการ นิสัยไม่ค่อยดี ไม่เรียบร้อย แล้วก็มาบอกกับลูกสาวว่า แม่พิจารณาดูแล้วว่า เจ้าหนุ่มคนนี้ ที่เธอว่าเป็นแฟนนี่ มันไม่ได้เรื่องอะไร ลูกสาวจะเชื่อไหม จะฟังไหม ไม่เชื่อหรอก หาว่าคุณแม่รังเกียจอย่างนั้น รังเกียจอย่างนี้ ไม่ชอบแล้ว ก็พูดอย่างนั้น พูดอย่างนี้ ด้วยประการต่างๆ เขามองไม่เห็นความไม่ดีของคนที่เขารัก เพราะว่าเขารักมาก เขาก็มีอคติมากหน่อย เรียกว่า มีอคติเข้าข้างคนนั้นมากหน่อย ใครที่พูดว่าไม่ดีนั้น จะถูกหาว่าไม่ชอบอย่างนั้น อย่างนี้ล่ะ แล้วมักจะเอาสิ่งแวดล้อมขึ้นมาเป็นข้ออ้าง เช่น อ้างว่าเขาเป็นคนจนบ้างล่ะ เขาไม่มีเทือกเถาเหล่ากอบ้างล่ะ ไม่ยอมรับความจริง ที่คนอื่นมองเห็น เพราะว่าตาของตัวนั้น มันเป็นฝ้า มองอะไรมัวไปหมด ไม่เห็นชัดตามสภาพที่เป็นจริง หนุ่มก็เหมือนกันแหละ ถ้าไปรักหญิงสาวแล้ว ถ้าใครไม่ชอบไม่เห็นด้วย มาคัดค้านนี่ เขาก็ไม่ยอมท่าเดียว เขาจะต้องรักของเขาไปจนกระทั่งจะได้สมใจ หรือว่าจนกระทั่งความเสียหายมันเกิดขึ้น แล้วจึงจะรู้ว่า อ๋อ มันหลงผิดไปแล้ว แต่ว่ามันหลงผิดไปแล้ว มันขาดทุนไปตั้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นง่ายๆว่า จะวินิจฉัยเรื่องอะไรนั้น อย่าวินิจฉัยโดยถือเอาตัวเป็นใหญ่ เพราะว่ามักจะเข้าตัว มีอคติเกิดขึ้นในใจ นี่เรียกว่า ฉันทาคติ บางทีเกิดโทสาคติขึ้น เราไม่ชอบคนนั้น เมื่อไม่ชอบคนนั้น ก็ลงมติว่า ไม่ได้ความ ใช้ไม่ได้ ไม่ดีไม่งามด้วยประการทั้งปวง การที่ลงมติไปในรูปเช่นนั้น ก็มีฐานมาจากว่า ตัวไม่ชอบ ตัวไม่ชอบนั้นก็คือ ตัวความเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไอ้ความชอบนั้น ก็คือความเห็นแก่ตัวเหมือนกันนั่นแหละ ตัวพอใจ ตัวพึงใจก็ว่าดี แต่เอาตัวเข้ามาเกี่ยวข้องอีกในรูปหนึ่ง ว่าฉันไม่ชอบ ฉันไม่พอใจ เขาทำอะไรอะไร ไม่ถูกอารมณ์ของฉัน เราก็เกิดโทสาคติ คือความลำเอียงเกิดขึ้นทันทีว่า คนนั้นใช้ไม่ได้ การกระทำอย่างนั้นไม่ถูกต้อง แม้จะถูก ก็ไม่ยอมว่าถูก แต่ถ้าผิด ก็เอาเลยล่ะ เรียกว่า ได้ทีขี่แพะไล่เลยทีเดียว อันนี้มีอยู่เหมือนกัน เรียกว่า ลำเอียงเพราะชังกัน ลำเอียงเพราะกลัว วินิจฉัยอะไรอะไรบางเรื่องนี้ กลัวอิทธิพลเขา กลัวพรรคพวกเขา กลัวอำนาจ กลัวความเป็นใหญ่ การวินิจฉัยนั้น ก็มักจะเข้าไปในสิ่งที่ตัวกลัว เพื่อให้ตัวปลอดภัย ก็ความเห็นแก่ตัวอีกเหมือนกัน เอาตัวเข้าไปใช้อีก แล้วก็วินิจฉัยในเรื่องอะไรต่างๆ มันผิดไป ไม่ตรงตามเรื่องที่เป็นความจริง นี่เรียกว่า ลำเอียงเพราะความกลัว ส่วนลำเอียงเพราะความหลงนั้น คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่เข้าใจอะไร ไม่มีปัญญา ไม่มีเหตุ ไม่มีผล ได้ยินเขาว่าอย่างไร ก็ว่าไปตามเขา อย่างนี้เขาเรียกว่า โมหาคติ คนเราถ้ามีอคติอย่างนี้แล้ว มันก็เขวไปเท่านั้นเอง ทีนี้คนนั้นเป็นใคร ก็มักจะใช้ความลำเอียงของตัวนั่นแหละ ไปทำในเรื่องนั้น ไปทำในเรื่องนี้ต่อไป ให้เกิดความเสียหายไปด้วยประการต่างๆ การวินิจฉัยอะไรว่าดีว่าถูก ว่าชั่ว ว่าไม่ชั่ว จะเอาอคติมาใช้ไม่ได้ เราจะต้องวินิจฉัยด้วยความเป็นธรรม ด้วยความเป็นธรรมนั้น ต้องเอาอะไรหลายอย่างเข้ามาประกอบ เช่นเอาศีลทั้งห้าข้อมาวินิจฉัยกันก่อน การกระทำนั้นจะดีหรือชั่ว จะเป็นความผิด ความเสียหรือไม่ ศีลห้ามีอะไรบ้าง โดยมาก เราก็พอรู้กันอยู่ คือการไม่ฆ่ากัน การไม่ลักของกัน การไม่ประพฤติล่วงเกินความรัก ความชอบใจกัน การไม่พูดจาโกหกหลอกลวงกัน ไม่เสพของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้เป็นฐานเบื้องต้น ที่เราจะเอามาวินิจฉัยว่า อะไรถูก อะไรผิด